สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ครับ เราจะมาดูเรื่องราวใหม่ๆกันบ้างนะครับ วันนี้จะพามาดูว่า Microsoft Designer นั้นคืออะไรนะครับ แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรานะครับ Microsoft Designer นั้นนะครับก็เป็นเครื่องมือออกแบบกราฟิกนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยสร้างออกแบบแก้ไขอย่างง่ายดายทุกเวลา แล้วก็กราฟิกที่เราใช้ในการออกแบบนั้นมันง่าย เนื่องจากว่าเขาใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำตอบสั้นๆ แต่ทีนี้รายละเอียด detail แล้วก็วิธีการใช้งานจะเป็นยังไงครับ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นนะครับ ถ้าหากว่าคุณต้องการเข้าใช้งาน Microsoft Designer เนี่ย สิ่งที่คุณควรต้องมีเลยนั่นก็คือ Microsoft Account นะครับ ซึ่งก็คืออีเมลของคุณที่ลงท้ายด้วย at hotmail dot com at outlook dot com แล้วก็ at อื่นๆของ Microsoft ที่คุณเคยสมัครไว้นั่นแหละครับ ก็สามารถนำมาลงชื่อเข้าใช้ได้นะครับสำหรับ ยู อาร์ แอล ที่เข้าไปใช้งาน Microsoft Designer ก็คือแบบนี้เลยครับ designer dot microsoft dot com หรือว่าคุณจะพิมพ์คำว่า Microsoft Designer ในช่องค้นหาของ Google ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแท็บพวกนี้ซะก่อน เพื่อที่ว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณไปลองเข้าใช้งานดูอ่ะตอนนี้ผมพิมพ์คำว่า Micro นะครับ Microsoft แล้วก็เคาะ Designer อ่ะแล้วกดปุ่ม Enter ครับแบบนี้ครับ เราก็จะเจอลิงก์แบบนี้คุณก็กดไปได้เลยครับนะในเบื้องต้นเนี่ยเขาจะปล่อยให้เราสามารถที่จะออกแบบนู่นนี่นั่นได้ทั้งหมด แต่ถ้าหากว่าคุณจะดาวน์โหลด คุณจะต้องเข้าสู่ระบบ เพราะฉะนั้นทำตามที่ผมแนะนำก็คือว่าคุณเตรียม Microsoft Account เอาไว้ แล้วคุณก็คลิกไปที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับอ่ะโอเค มาที่หน้านี้นะครับ ผมก็พิมพ์อ่าชื่ออีเมลของผมเป็น ninetechno at outlook dot com แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไป แล้วก็จะใส่รหัสผ่านนะอ่าใส่รหัสผ่านเสร็จก็คลิกไปที่ลงชื่อเข้าใช้ครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับการใช้ Microsoft Designer อ่ะทีนี้เรามาสำรวจนะครับว่าใน Microsoft Designer มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมีเมนูหลักๆบอกว่าสร้างด้วย เอ ไอ แก้ไขด้วย เอ ไอ การออกแบบตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เรามาเริ่มดูกันที่สร้างด้วย เอ ไอ เวลาที่เราสร้างด้วย เอ ไอ เนี่ยมันจะมีตัวเลือกครับว่าคุณอยากจะสร้างอะไร สร้างรูปภาพ สร้างไอคอน สร้าง wallpaper สร้างคำเชิญ อ่า สร้างโพสต์ทางโซเชียลนะครับ เราลองลองดูก็ได้ว่าเราอยากจะสร้างอะไร ซึ่ง เขาก็จะมีโอ้โหตัวเลือกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สาธิตทั้งหมดคงไม่ได้ คุณก็ลองใช้งานดูเอาเองนะครับ เอามาบอกคร่าวๆว่า ใน Microsoft Designer มีอะไรบ้างก็บอกไม่จบไม่สิ้นแล้ว ข้อดีของเขาคืออันนี้ผมเริ่มอลองสร้างรูปภาพนะ สมมุติว่าเราสร้างรูปภาพเนี่ยคลิกไปที่คำอธิบาย คุณจะเห็นว่าคุณสามารถที่จะคลิกเลือกได้นะว่าคุณจะใช้ภาพขนาดแบบไหน สี่เหลี่ยมจัตุรัสแนวตั้งแนวนอนก็เลือกได้อ่ะผมลองเลือกเป็น อ่าเป็นแนวนอนแบบนี้ดูนะ หลังจากนั้นครับมาคลิกที่คำอธิบาย จะเห็นได้ว่า เราสามารถพิมพ์ ข้อความหรือว่า prompt เนี่ยเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะอ่ะผมพิมพ์คำง่ายๆลงไปเอาเป็น ลองดูนะ เห็นเขาว่าอ่า Microsoft เนี่ยสามารถ generate ภาพที่เป็นภาพเกี่ยวกับไทยๆได้ดีอ่ะผมพิมพ์คำว่าพญานาคลงไป ผมอยากจะรู้ว่าอ่าทาง Microsoft Designer จะ generate ภาพออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับ คลิกไปที่ปุ่มสร้างหลังจากที่เราพิมพ์ คำอธิบายเสร็จแล้ว ถ้าหากว่าคุณเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษคุณลองดูภาษาอังกฤษดูก็ได้นะ แต่อันนี้ผมอยาก อยากจะลองดูว่า เอ๊ะถ้าหากว่าเราพิมพ์ข้อความภาษาไทยเข้าไปแล้วเนี่ย เวลาเขา generate รูปภาพออกมาแล้วจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาในการรอสักครู่หนึ่งก็จะเห็นได้ว่า ตัว Microsoft Designer เนี่ย พิมพ์ภาพอะไรที่เป็นภาพไทยๆ ออกมาได้เป็นอย่างดีนะ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูแล้วแบบ สวยดีครับ แล้วก็อยากจะใช้งานรูปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ด้วยนะ ส่งไปยังโทรศัพท์ได้ คัดลอกรูปภาพได้ เราอยากจะดาวน์โหลดใส่คอมแล้วก็ดาวน์โหลดไปนะครับ ภาพก็เป็น JPEG ไฟล์แบบนี้ครับ คลิกเพื่อเปิดภาพขนาดใหญ่ดู อืม จะเห็นว่า detail ต่างๆ ถือว่าสวยงาม มากๆเลยดูแล้วแบบ ต้องบอกว่าสวยครับ แล้วก็ผมค่อนข้างชื่นชอบนะสำหรับภาพที่เป็นในลักษณะของภาพแบบไทยๆนะ อ่ะ อันนี้คือในส่วนของ อ่าการสร้างด้วย เอ ไอ นะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะ ที่เมนูทางด้านบนเวลาคุณคลิกเลือกแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบ โอ้โห ตัวเลือกอื่นๆเพิ่มเติมมากมายเลย หรือคุณจะคลิกไปที่คำว่า Microsoft Designer เพื่อกลับไปยังหน้าแรกก็ได้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะพาเรากลับมาที่หน้าแรก นอกจากเราจะ generate รูปภาพได้แล้วเนี่ยนะครับ พอเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย ก็จะเห็นรูปภาพอื่นๆที่เขามีเตรียมเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้คุณทำก่อนที่คุณจะใช้บริการออนไลน์ที่เป็น เอ ไอ นะครับ ผมอยากให้คุณอ่านข้อกำหนด อ่านคำถามที่พบบ่อย ยกตัวอย่างเช่นข้อกำหนดตรงเนี้ย เวลาที่เราคลิกเข้าไปอ่านเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปถามใครว่าทำอะไรได้บ้างอย่างไรนะครับ ผมจะหยิบยกหัวข้อที่มีความสำคัญ เอามาพูดเอามาคุย ในที่นี้ก็คือว่า หัวข้อสำคัญเลยบอกว่าคุณยอมรับว่าการใช้ดีไซเนอร์ของคุณมีไว้เพื่อการใช้งานส่วนตัวเท่านั้น และไม่ใช่เพื่อการค้าหรือการพาณิชย์ เพราะฉะนั้นแล้วการนำไปใช้งานส่วนตัวที่ไม่ได้มุ่งเน้นค้าขาย ไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของอ่าการทำพาณิชย์นะครับ คุณสามารถใช้ Microsoft Designer ได้ แต่ถ้าหากว่าคุณจะใช้ในเชิงพาณิชย์ ก็ยังใช้ไม่ได้ณขณะนี้ หลังจากที่เราได้รับทราบข้อกำหนดต่างๆไปเรียบร้อยแล้ว และก็ลอง generate ภาพไปแล้วนะครับ ลองมาดูในหัวข้ออ่าการแก้ไขด้วย เอ ไอ ดูบ้างนะ ผมคงไม่ได้ทำให้ดูทั้งหมด การใช้ Microsoft Designer นั้นเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถใช้งานได้ด้วยตนเอง คุณอยากจะทำอะไรครับ เฟรมรูปภาพ อ่ะ เฟรมรูปภาพแบบนี้เมื่อเราคลิกไปนะครับ เขาจะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมา อ่ะ เขาก็จะมีตัวอย่างให้เลือกว่าเราอยากจะใส่เฟรมแบบไหน ก็คือใส่กรอบให้กับรูป อ่ะ สมมุติว่าผม ผมอยากจะใช้กรอบนี้ครับ ผมก็คลิกไปที่กรอบกรอบนั้นนะ แล้วก็คลิกไปที่เพิ่มรูป หลังจากนั้นนะครับ เลือกจากอุปกรณ์นี้เพื่อทำการอัปโหลด อ่า รูปภาพขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอเลื่อนหา อ่า รูปภาพที่ผมได้เตรียมเอามานะ เอาเป็นภาพผมนี่แหละ อ่ะ ลองดูนะ คลิกไปที่รูปแล้วก็คลิก Open ครับ อ่า โอเค ตอนนี้เขาอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกไปที่รูปภาพนั้น แล้วก็คลิกไปที่เลือกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะทำการ อ่า ใส่รูปภาพให้กับเรา โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่มีที่เราเลือกไว้นะ โอเค ตอนนี้เราก็คลิกไปที่ปุ่มสร้างแล้วเราก็นั่งรอ คุณจะเห็นได้ว่าตัว Microsoft Designer ไม่ได้ใช้ในการ generate รูปภาพเพียงอย่างเดียว แต่คุณสามารถสร้างงานออกแบบกราฟิกได้มากมายหลายวิธีนะครับ อย่าลืมนะ ข้อเน้นย้ำคือคุณต้องมีอีเมลหรือว่า Microsoft Account นะครับของ Microsoft at Outlook at Hotmail at อื่นๆของ Microsoft นะ ผมจำไม่ได้ น่าจะเป็น at live dot com หรือเปล่านะ ในอดีตก็คงเคยใช้กันอย่างเช่น at live at Windows Live นะครับ ซึ่ง ไม่ไม่ได้ทดสอบว่าตอนนี้ใช้งานได้อยู่หรือเปล่า จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากคุณไม่มีคุณก็สมัคร Hotmail คุณก็สมัคร outlook dot com ก็ใช้ได้ อ่ะ เท่านี้ครับเขาก็ใส่กรอบรูปมาให้เรียบร้อยแล้ว เราดาวน์โหลดไปโพสต์ในโซเชียลใช้เป็นงานส่วนตัวได้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่าง แล้วก็อย่าลืมนะ การใช้ อ่า Microsoft Designer นะ ผมเน้นย้ำว่าคุณควรใช้ Microsoft Edge จะดีกว่านะครับ ถามว่าเขาใช้ บน Google Chrome ได้หรือเปล่า คำตอบคือได้ ผมลองเข้าระบบทั้ง Google Chrome แล้วก็ Microsoft Edge เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถใช้งานได้ทั้งคู่ แต่ทางที่ดีอยากจะให้ใช้ Microsoft Edge เพราะว่าเวลาเราใช้บริการต่างๆของ อ่าค่ายไหน ผมก็อยากจะให้ใช้ Account ของค่ายนั้นจะเป็นอะไรที่ราบรื่นแล้วก็ ใช้บริการอื่นๆเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นทางของ อ่า Google Gmail ใช้ Google Gemini ก็ใช้ Google Account ถ้าจะใช้ Microsoft Designer ก็ใช้ อ่า Microsoft Account แบบนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถใช้งานบริการต่างๆบนออนไลน์ได้อย่างราบรื่นนะครับ หวังว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ได้นำเสนอในวันนี้อาจจะ อยากอยากจะบอกว่ามันน่าจะมีความครบถ้วนมากอ่ะผมพอดีชำเลืองลงไปดูข้างล่างนิดนึง คุณลองอ่านคำถามที่พบบ่อยเพิ่มเติมก็ได้นะครับ คุณก็จะได้ รู้เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับทาง Microsoft Designer มากขึ้นนะครับ ที่นอกเหนือไปจากที่ผมได้ยกตัวอย่างมา เพราะว่าต้องบอกว่าสาธิตให้ดูทั้งหมดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าความสามารถของ Microsoft Designer นั้นมีมากจริงๆ แล้วก็ในอนาคตก็น่าจะ ช่วยให้การแข่งขันในเรื่องของการออกแบบกราฟิกด้วย เอ ไอ เนี่ยเข้มข้นมากขึ้นอย่างแน่นอน หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆนะครับ เหมือนเดิมเลย พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ